บัดนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านางสาวพินพร ชัยจิตดี ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทนัมสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุ สัคคะโมคทัง สัคเคกาเมจะรูเปคิริสิขะระตะเตจันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเม ตรุวนะคหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชละถละวิสเมยัคขคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวระวจานังสาทะโวเมสุนันตุธัมมัสสะวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสะวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสะวนกาโลอายัมพทันตา สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสักการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักการเรมะเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทสวดพระรัตนตรัย อรหัง อ่ะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกลานิโย อนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสาติ สิบรัตนสูตร ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวา ยานิวะอันตลิเขสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโถปิสกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพ เมตตังกโรธะมนุสิยาปชายะทิวาจรัตโตจะหารันติเยภลิงตัสมาหิเนรัคคถะอัปปมัตตายังกินจิวิตตังอิทาวาหุระหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโมสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขายังวิราคังอมตังปณีตังยทัชชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเศโธปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐาสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโสโคตมะสะโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิพุตติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยะถินทขีโลปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัปปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติภุสัปปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหวัสสะทัสสนะสัมปทายะตยัสสุธัมมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะสีลัพพตังวาปิยทัตถิกินจิจตุหะปาเยหิจะวิปมุตโตชะจาพิธานานิอภัพโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธะเจตสา วาอภัพโพโสตัสสะปฏิชาทายะอภัพพตาทิตตะ ทิฏฐปทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนัปปคุมเพยถา พุสิตักเคคิมหานามาเสปฐมัสมิงคิมเหตถูปมังธัมมวรังอเทสยินิพพานาคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีณพีชาอวิรุณหิฉันทานิพพันติทีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนามัสสามะสุวัตถิโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนัมสสามะสุวัตถิโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมสสามะสุวัตถิโหตุสิบเอ็ดอาตานาติยะปริตบทย่อสัพพโรโค สัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวระมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสะนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สิบสองอาทิตยปริยายสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนะตรัสละโขภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินา อาทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ คานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานะวิญญาณังอาทิตัง คานะสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังคานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโทหักขินาอาทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายา เสหิอาทิตันติวทามิ ชิวหาอาทิตตารสาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตัง อาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิกายโยอาทิตโตโผฏฐัพพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิมโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ คานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานะวิญญาเนปินิพพินทติคานะสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ ชิวหายปินิพพินทติระเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติกายสมิงปินิพพินทติโพธัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมานัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัชชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีณาชาติวุสิตังพรัมมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาติติอิธามโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะ อาสะเวหิจิตตานิ วิมุตจิงสูติ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติ อิสิปตเนมิคทาเยตัตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนยิทังรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังเอวังเมรูปังมาอโหสีติยัสมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตตินะจะลัพพติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยัสมาจะโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตตินะจะลัพพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยัสมาจะโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตตินะจะลัพพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวตัตตาอภวิสังสุนายิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงลัพเพถะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติยัสมาจะโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินาจะลัพพติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพถะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหนตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยัสมาจะโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตตินะจะลัพพติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติตังกิงมัญญาถะภิกขเวรูปังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสามนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสามนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสามนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญะถะ ภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสามนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเววิญญาณังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสามนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตัสมาหิถา ภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตะปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินาเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะนัตถัพพัง ยากาจิเวทนาอตีตานาคตะปัจจุปปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสภาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐพังยากาจิสัญญาอติตานาคตะปัจจุปปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสภาปัญญา สัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโส อัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐพังเยเกจิสังขาราอติตา นาคตะปัจจุปปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะนะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตะปัจจุปปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมังวาหีนาวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตตวาอริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพพินทติเวทหะเวทนายะปินิพพินทติสัญญายะนิพพินทติสังขาเรสุนิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทติ นิพพินทัง วิรัชชติ วิราคา วิมุจจติ วิมุตตัสมิง วิมุตตมีติสัญญาณังโหติ ขีณาชาติ วุสิตัง พรหมจริยัง กตัง กรณียัง นาปรัง อิฏฐัตตายาติปนาปชานาตีติ อิทัมโวจะ ภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมิงจะปนะเวยากรณัสมิง ภัญญมาเน ปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตติงสูติ